สวัสดีค่ะ แอดมินจะมาสอนการตั้งค่าระบบอัตโนมัติในหัวข้อ Resell หรือเสนอขายสินค้าหลังจัดส่งแล้ว สามสิบ วัน บนระบบ Gosell นะคะ ร้านค้าสามารถกำหนดให้ระบบสร้างกิจกรรมการโทรในหัวข้อนี้ได้ที่เมนูระบบอัตโนมัติ คลิกสร้างระบบอัตโนมัติ กรอกชื่อหรือหัวข้อที่ต้องการสร้างระบบอัตโนมัติ แอดมินระบุเป็นเสนอขายสินค้าหลังจัดส่งสำเร็จ สามสิบ วันนะคะ ระบุรายละเอียดเพิ่มเติมหรือจะไม่กรอกก็ได้นะคะ สถานะเลือกเปิดใช้งาน ระยะเวลาระบบอัตโนมัติ คือช่วงเวลาที่ระบบจะดำเนินการสร้างกิจกรรมให้อัตโนมัตินะคะ แนะนำให้ระบุช่วงระยะเวลาเป็น หนึ่ง ปีได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกอัปเดตสถานะ เลือกเป็นการจัดส่ง เลือกสถานะจัดส่งสำเร็จได้เลยค่ะ เลือกการดำเนินการเป็นเพิ่มการโทร จากนั้นระบุกำหนดการหลังจากนี้ เช่น หลังจากจัดส่งสำเร็จแล้วอีก ยี่สิบ วัน ให้สร้างกิจกรรมการโทรให้อัตโนมัติ ในหัวข้อเสนอขายสินค้าหลังจัดส่งสำเร็จ สามสิบ วัน ส่วนนี้เป็นหัวข้อกิจกรรมที่ระบบจะไปสร้างให้นะคะ จะระบุเหมือนกับชื่อระบบอัตโนมัติก็ได้เช่นกันค่ะ ระบุรายละเอียดเกี่ยวกับหัวข้อกิจกรรม กำหนดวันที่แจ้งเตือนให้ทีมเทเลเซลทราบในอีก เจ็ด วัน กำหนดให้ติดต่อหาลูกค้า สิบ วัน จากนั้นเลือกมอบหมายให้พนักงาน สามารถเลือกได้ถึง ห้า รูปแบบนะคะ เลือกพนักงาน จะสามารถเลือกพนักงานได้ท่านเดียวเท่านั้น กรณีที่ต้องการมอบหมายงานให้กับหัวหน้า แล้วนำไปแจกจ่ายงานอีกครั้งค่ะ สุ่มพนักงานที่เลือก จะสามารถเลือกพนักงานได้ตามต้องการ ระบบจะแจกจ่ายลีดงานกิจกรรมให้กับพนักงานที่เลือกนะคะ สุ่มตามสิทธิ์การใช้งาน สามารถเลือกสิทธิ์การใช้งานให้ระบบแจกจ่ายลีดกิจกรรม ให้กับพนักงานที่ใช้สิทธิ์การใช้งานนั้นๆ เช่น ให้แจกจ่ายงานให้กับพนักงานที่ใช้สิทธิ์เซลล์และเทเลเซลล์ หากมีกิจกรรมก็จะแจกจ่ายงานไปให้กับสิทธิ์เซลล์และเทเลเซลล์ตามจำนวนกิจกรรมละเท่าๆกันค่ะ เลือกพนักงานที่ขายจะไม่สามารถเลือกพนักงานได้ ระบบจะแจกจ่ายงานให้กับพนักงานที่ทำการเพิ่มคำสั่งซื้อนั้นๆ เพื่อดำเนินการกิจกรรมนี้นะคะ พนักงานที่ได้รับมอบหมายก่อนหน้า จะไม่สามารถเลือกพนักงานได้เช่นกันค่ะ ระบบจะแจกลีดงานให้กับพนักงานที่เคยทำการอัพเซลล์ของคำสั่งซื้อนั้นๆ เพื่อให้ดำเนินการในกิจกรรมนี้ค่ะ และกำหนดลำดับความสำคัญของกิจกรรม สามารถเพิ่มแท็กเพื่อจัดแบ่งตามการทำงานของพนักงาน หรือตามกลุ่มของลูกค้าได้เลยนะคะ จากนั้นคลิกปุ่มยืนยัน ร้านค้าสามารถคลิกที่ปุ่มบวก เพื่อเพิ่มการดำเนินการได้ โดยสามารถเพิ่มได้สูงสุด สาม การดำเนินการนะคะ เช่น ต้องการให้เพิ่มหรือลบแท็กอัตโนมัติ หลังจากนี้อีก เจ็ด วัน หรือต้องการเพิ่มการโทรในเงื่อนไขอื่นๆ ก็ได้เช่นกันค่ะ หลังจากยืนยันการเพิ่มการดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มบันทึกนะคะ ระบบจะสร้างกิจกรรมการโทรที่เมนูกิจกรรมให้อัตโนมัติ พนักงานที่ถูกมอบหมายสามารถดำเนินการได้ที่เมนูกิจกรรมในขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานเมนูกิจกรรม แอดมินแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการตั้งค่าระบบอัตโนมัติในหัวข้อ Resell หรือเสนอขายสินค้าหลังจัดส่งแล้ว สามสิบ วัน บนระบบ Gosell นะคะ หากไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ